ทุเรียนครับทุเรียน มหกรรมทุเรียนทุเรียนมานี่เราก็พามาเดินช้อปปิ้งอีกแล้ว ส่งนักเรียนแล้วครับแล้วเราก็มาเดินช้อปปิ้งกันต่อ เดี๋ยวเดินกันดู ตะวันนะครับเพราะกลางคืนเรากรีดยาง เราไม่มีเวลา
ก็รอหมู่นั้นก่อนสิก็รอไปเปิด ตาย
รูปแบบของค่อยมีไหม วันนี้ให้เป็น ช็อปช็อปตรงนั้นเลย มีทุกยี่ห้อเลย ว่าจะมาเอาไปวางตาแตก เปียกสด ไปดูเดี๋ยวจะไปดูรองเท้าครับ ดูรองเท้าสักครู่ ชิปช็อปครับชิปช็อป กลางวัน เราว่างกลางคืนเราเข้าสวนยางไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็ไม่ได้มา มายี่สิบบาท ใครเปิดเพลงอีก ต้องลดเสียงแล้วมั้ง ห้าสิบเก้าบาท ห้าสิบเก้าบาทอีกสองตัวดิมั้ง นี่มันต้องใส่งี้ไปกรีดยางนี่
เออนะเฮ้ย
มันจะแบบยังไงผู้ชาย
บางดี ส่วนมากมันมีแต่กางเกงผู้หญิงนั่นแหละ
อืม
พูดดีข้างในพุ่นน่ะ
เก่งตัวละยี่สิบบาท อันนั้นมันห้าสิบบาท อันนั้นขาสั้น ตัวละร้อย ขาสั้นขาสั้นใส่ไม่ได้มันไม่ใช่สามส่วน สามสิบสอง เราใส่สามสองพอดีแต่ว่า เราจะเปลี่ยนลุคใหม่แล้วขาสั้นสามโอ้หนักอย่างนี้
งามเลย
สิบสามสิบสอง ห้าสิบบาท แม่ไม่ลองดูอะ มันเป็นแต่กางเกงผู้หญิงเอาไปใส่ไม่ได้
นี่ไง
ไปไหนต่อ ใส่เท่าไหร่สามสิบสองมัน
มันหมดเลยเขาเจ้าเขียนบอกไว้อยู่
สามสิบ
ใส่เท่าใด เออน่ะ
เออนี่ได้ได้ได้
ได้เฮ็ดหยังบ่เบิ่งเอวเจ้าของซะเดะ
นี่ไง สามสิบสองได้เดี๋ยวเอาเลือก เออมันก็ใส่เข็มขัดหน่อยนึง
สามสิบ
อันนี้ละอันนี้
เฮ้ มันบ่ใหญ่โพด บ่มันใส่สามสองได้
อันนี้ อันนี้เราใส่ไปกรีดยางครับ <laughs> เดี๋ยวเอาสักสองสองตัว โอเคก็ ขอบคุณที่ครับเข้ามาติดตามรับชม <laughs> สวัสดีครับ